ค่ำคืนวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า กลายเป็นคืนที่เงียบสงัดแต่เต็มไปด้วยความตึงเครียดที่สุด ในประวัติศาสตร์การเมืองกัมพูชาเมื่อมีรายงานจากสำนักข่าวหลายแห่งว่ากองพันรถถังจำนวนมากได้เคลื่อนกำลังเข้าสู่กรุงพนมเปญและปิดล้อมบริเวณบ้านพักส่วนตัวของอดีตนายกรัฐมนตรีฮุนเซนอย่างแน่นหนาแหล่งข่าวในกองทัพกัมพูชาระบุว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้เกิดขึ้นโดยไม่แจ้งล่วงหน้าและเป็นคำสั่งตรงจากผู้บัญชาการระดับสูงที่ใกล้ชิดกับกลุ่มการเมืองฝ่ายตรงข้ามของฮุนเซน ทำให้บรรยากาศภายในเมืองหลวงเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกผู้เหตุ ในเหตุการณ์บริเวณถนนหมายเลข สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายงานว่ารถถังอย่างน้อย สี่สิบ คัน พร้อมทหารติดอาวุธครบมือได้ปิดถนนทุกเส้นทางเข้าสู่บ้านพักฮุนเซนโดยไม่อนุญาตให้ประชาชนหรือสื่อมวลชนเข้าใกล้ในระยะ ห้าร้อย เมตร ขณะที่หน่วยรักษาความปลอดภัยส่วนตัวของฮุนเซนซึ่งยังคงจงรักภักดีต่ออดีตผู้นำได้ตั้งแนวป้องกันอยู่ภายในรั้วบ้านพร้อมติดตั้งกล้องวงจรปิดและระบบสัญญาณเตือนภัยตลอดเวลาสื่อท้องถิ่น กัมพูชาบางแห่งเริ่มรายงานว่า เหตุการณ์ครั้งนี้อาจเป็นการรัฐประหารเงียบที่กำลังดำเนินการโดยกองทัพส่วนหนึ่งซึ่งไม่พอใจกับอิทธิพลของครอบครัว ฮุนเซนที่ยังคงควบคุมการเมืองอยู่เบื้องหลังด้านฮุนมาเนตบุตรชายของฮุนเซนและนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันยังไม่ได้ออกแถลงการใดๆต่อสื่อมวลชนมีเพียงการประชุมลับกับคณะรัฐมนตรีเมื่อช่วงค่ำซึ่งแหล่งข่าวระบุว่ามีการถกเถียงอย่างดุเดือดสถานเอกอัครราชทูตต่างประเทศในพนมเปญ โดยเฉพาะสหรัฐและญี่ปุ่นได้ประกาศเตือนพลเมืองของตนให้อยู่ภายในที่พักหลีกเลี่ยงการเดินทางเข้าใกล้พื้นที่ที่มีกำลังทหารผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงจากไทยให้ความเห็นว่านี่คือสัญญาณอันตรายของความแตกแยกภายในกองทัพกัมพูชาเองเพราะหากก่อ งกลังที่ล้อมบ้านฮุนเซนไม่ได้รับคำสั่งจากรัฐบาลโดยตรงอาจบานปลายเป็นการปะทะมีรายงานว่าระหว่างเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีได้ยินเสียงเครื่องยนต์รถหุ้มเกราะและเสียงยิงเตือนเป็นระยะระยะซึ่งทำให้ชาวบ้านในละแวกนั้นพากันอพยพออกจากพื้นที่สื่ออิสระบางแห่งอ้างว่าฮุนเซนได้โทรศัพท์หาผู้นำต่างประเทศอย่างน้อยสองรายเพื่อขอคำแนะนำและการคุ้มครองในกรณีที่สถานการณ์บานปลายเกินควบคุม ที่น่าสนใจคือแหล่งข่าวทางการทูตในกรุงเทพระบุว่ามีการเคลื่อนไหวของหน่วยข่าวกรองไทยที่คอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพราะเกรงว่าความ ไม่สงบในกัมพูชาจะลุกลามมาถึงชายแดนไทยบางฝ่ายคาดว่าเที่ยงคืนวันนี้อาจเป็นจุดชี้ชะตาหากไม่มีการเจรจาระหว่างฝ่ายกองทัพและฝ่ายครอบครัวฮุนเซนเหตุการณ์อาจเปลี่ยนจากการปิดล้อมเป็นการบุกจับเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับสูงที่ไม่ประสงค์ออกนามกล่าวว่าตอนนี้ทุกอย่างถูกควบคุมโดยกองทหารไม่ใช่รัฐบาลซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าอำนาจภายในประเทศอาจถูกเปลี่ยนมือไปบางส่วนแล้ว ขณะเดียวกันโซเชียลมีเดียในกัมพูชาเริ่มลุกเป็นไฟมีผู้ใช้จำนวนมากโพสต์ภาพรถถังและทหารในกรุงพนมเปญพร้อมข้อความเซลฮันเซนพนมเปญ crisis threatened แต่ในเวลาไม่ถึงชั่วโมงสำนักข่าวต่างประเทศเช่น รอยเตอร์ส และ เอ แอล เจซี ได้ส่งทีมผู้สื่อข่าวเข้าไปยังพื้นที่ใกล้เคียงเพื่อรายงานสถานการณ์แบบสดแต่ถูกสั่งให้หยุดบันทึกภาพโดยกองกำลังติดอาวุธแหล่งข่าวจากในบ้านฮุนเซนเผยว่าอดีตนายกรัฐมนตรีวัย เจ็ดสิบสาม ปียังคงมีสติและควบคุมสถานการณ์ภายในบ้านอย่างเข้มงวดโดยกล่าวกับลูกน้องว่าอย่ากลัวเราผ่านเรื่องร้ายกว่านี้มาแล้วด้านประชาชนทั่วไปต่างพากันหวาดกลัวว่าจะเกิดการยิงต่อสู้กลางเมือง ซึ่งอาจนำไปสู่การแตกแยกทางการเมืองครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายสิบปีสื่อเวียดนามและจาก นีนอเริ่มออกข่าวในเชิงสนับสนุนรัฐบาลฮุนมาเนตโดยเตือนให้เคารพกฎหมายและความมั่นคงของชาติซึ่งถูกมองว่าเป็นสัญญาณว่าเพื่อนบ้านยังคงหนุนหลังครอบครัวฮุนเซนมีข่าวลือว่ากลุ่มนายทหารระดับสูงบางคนเตรียมแถลง ประกาศคณะความมั่นคงแห่งชาติภายในคืนนี้เพื่ออ้างสิทธิ์ในการควบคุมประเทศชั่วคราวประชาชนในกรุงพนมเปญบางส่วนเริ่มกักตุนอาหารและน้ำเนื่องจากเกรงว่าจะมีการประกาศภาวะฉุกเฉินในวันถัดไปด้านโฆษกรัฐบาลได้ออกแถลงสั้นๆผ่านโทรทัศน์แห่งชาติว่าสถานการณ์อยู่ภายใต้การควบคุมแต่ไม่ได้ชี้แจงถึงการเคลื่อนไหวของ รถถังที่ล้อมบ้านฮุนเซนแต่อย่างใดสำนักข่าวบางแห่งเปิดเผยภาพดาวเทียมที่แสดงให้เห็นขบวนรถทหารมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงพนมเปญจากทิศเหนือและทิศตะวันตก ซึ่งเพิ่มความสงสัยว่าอาจมีการวางแผนอย่างเป็นระบบนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์ของกัมพูชาให้สัมภาษณ์ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นอาจเป็นการทดสอบอำนาจของฮุนมาเนตว่าเขาสามารถควบคุมกองทัพได้จริงหรือไม่ในขณะเดียวกันบรรดานักลงทุนต่างชาติ เริ่มถอนเงินออกจากตลาดหุ้นกัมพูชาอย่างเร่งด่วน ส่งผลให้ค่าเงินเรียลตกลงกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในไม่กี่ชั่วโมงสถานีโทรทัศน์ในประเทศบางช่องเริ่มหยุดออกอากาศ โดยไม่ทราบสาเหตุซึ่งสร้างความสงสัยว่ามีการควบคุมสื่อเกิดขึ้นแล้วแหล่งข่าวจากในค่ายทหารรายหนึ่งบอกกับสื่อออนไลน์ว่า เราได้รับคำสั่งให้รอจนถึงเที่ยงคืนก่อนจะมีการเคลื่อนไหวครั้งสำคัญซึ่งอาจหมายถึงการจับกุมหรือประกาศเปลี่ยนแปลงทางการเมืองท่ามกลางความตึงเครียดมีรายงานว่าฮุนเซนได้เตรียมเส้นทางหลบหนีไปยังชายแดนเวียดนามหากสถานการณ์ไม่ปลอดภัยผู้สังเกตการณ์จากอาเซียนเริ่มเรียกร้องให้ทุกฝ่ายใช้ความอดกลั้นและเปิดการเจรจาโดยด่วนเพื่อหลีกเลี่ยงความรุนแรงที่จะส่งผลต่อเสถียรภาพของภูมิภาคเวลาผ่านไปอย่าง งงช้าทุกสายตาจับจ้องไปที่บ้านของฮุนเซนขณะที่เสียงเครื่องยนต์ของรถถังยังคงดังก้องอยู่ในความมืดและเมื่อเวลานับถอยหลังเข้าสู่เที่ยงคืนเสียงประกาศจากลำโพงของกองทัพดังขึ้นทั่วพื้นที่แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเสียงนั้น จะนำไปสู่จุดจบหรือจุดเริ่มต้นใหม่ของกัมพูชา